แม่สีสัง กล้วยลงมาจากศาลแล้ว เออ พี่สำเร็จอยากกินกล้วยมาก <laughs> แม่เลยต้องเอากล้วยลงมา <laughs> โอ้ย กูยอมมึงว่ะสำเร็จหืออยากกินกล้วยมากเลยหนึ่งหือ เออ เอา ใช้งาม อืม อืม เอาอาน เออ พี่อานนอนอยู่เก้าอี้ก็ลงมา <laughs> พอบอกว่าจะได้กินกล้วยพี่อานลงมาเลย เอา เออ เอาไอ้นำโชค อืม เอาตาน้อยเอา อืม อืม โอ้ย เหนื่อยกับหมาหมูนี้ว่ะ มันชอบกินกล้วย เออ นกก็กินกล้วยไปหลายลูกแล้ว <laughs> มันเห็นนกกินมันเลยอยากกินมั่งไอ้ไอ้สำเร็จเอา มึง เอาพี่อาน มึงทำไมไม่นอนอยู่เก้าอี้ <laughs> มึงลงมาทำไม <laughs> เฮ้ย เห็นนอนอยู่ดีๆ พอบอกว่าจะได้กินกล้วยลงมาเลยอีนางงาม <laughs> เอ้ย เอา นี่ตาน้อย เอาไอ้สำเร็จ โอ้ย กูยอมมึงว่ะ เอานำโชค <laughs> โอ้ย พอเห็นแม่เอากล้วย มาแค่นั้นแหละลงจากเก้าอี้ทันทีเลย ไอ้ไอ้ พี่อาน เออ <laughs> ทีแรกนอนอยู่เก้าอี้ดีๆ พอบอกว่าแม่เอากล้วยให้หมากินแค่นั้นแหละมันลงมาทันทีเลย เอ้ย กูยอมมึงว่ะ มึงทำไมไม่นอนอยู่เก้าอี้ <laughs> มึงลงมาทำไม เฮ้ยอีนางงาม เอ้ยมึงลงมาทำไมหือ <laughs> อานก็อยากกินกล้วยนะแม่ เอาไอ้น้ำโชค เอาไอ้น้ำโชค เอา เออ น้องหมาของแม่ชอบกินกล้วยหมดทุกตัวเลย อืม อ่า พี่ตาน้อย ไอ้สำเร็จนี่ ไอ้สำเร็จนี่ชอบมากกว่าเขาเลยไอ้สำเร็จ <laughs> เอ้ย เอา <laughs> กินผลไม้ <laughs> โอ้ย กูยอมมึงมาสำเร็จ เอาอ่าน เออ <laughs> เฮ้ย นอนอยู่ดีๆก็ลุกลงมา <laughs> เออ มันอยากกินกล้วยอ่ะ เอา เออ เอา อืมตาน้อย เออ <sighs> มีน้องหมาชอบกินผลไม้ก็ดีอย่างนี้แหละ <laughs> กล้วยแม่สุกคาเครือ อืม เลยได้ตัดออกมาไหว้ศาล เออ อาศัย กล้วย เจ้าของน้องหมาก็ได้กินกล้วยด้วยด้วยเราไม่ได้ซื้อ อ่าไปมึง เออ เราปลูกเองเราก็ได้กิน ไอ้สำเร็จมึงทำร่วงทำไมให้สำเร็จมึงทำร่วงทำไมหึ เออเอาพี่อานเอาพี่อาน เออ โอ้ย ยอมมึงว่ะเอาไอ้นำโชค เออ น้องหมาของแม่ทุกตัวชอบกินกล้วยหมดเลย ไอ้สำเร็จมึงทำร่วงทำไมเฮ้ยมึงทำร่วงทำไม เอา หรือมึงอิ่มแล้ว อืมมึงทำร่วงแม่ไม่ให้กินอีกนะทีนี้ เออ อืมเอาอืม <laughs> เฮ้ยเอาตาน้อยอืม เฮ้ยยอมหมาหมูนี้ป่ะ วันนี้แม่ก็เอากล้วย ลงจากศาลมาให้น้องหมากิน พี่สำเร็จอยากกินมากเลย แม่ก็เลยต้องเสสังออกมาให้พี่สำเร็จกิน <laughs> โอ้ยกูยอมมึงว่ะสำเร็จ <laughs> เออ ก็สำเร็จเห็นนกมันกินกล้วยนะแม่ ไอ้นกมันกินกล้วยไปตั้งเยอะแล้วเนี่ย เนี่ยรอยนกกินเพื่อนๆ รอยนกกิน เออพี่สำเร็จเห็นนกกินกล้วย ก็เลยกลัวเจ้าของไม่ได้กินกล้วย เออ เลยไป ชะเง้อชะแงอยากกินกล้วยแม่ก็เลยต้องเอากล้วยลงมาให้น้องหมากิน <laughs> เอาวันนี้ก็เพื่อนๆชม <laughs> น้องหมาแค่นี้ก่อนเออ น้องหมาที่บ้านกินผลไม้ดีมากเลยอะไรมันก็กินหมดทุกอย่าง <laughs> โอ้ยกินกล้วยอย่างมีความสุขเลยมึง พี่สำเร็จนี่ชอบมากเลยชอบผลไม้ เอาเอาเออเอาอืม เอาวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกการรับชมของทุกท่านค่ะ <laughs> เออ น้องหมากินกล้วยประจำเลยอย่าคิดว่าแม่ทำคลิปบ่อยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าน้องหมากินกล้วยตลอดเลยค่ะ <laughs> เห็นกล้วยไม่ได้มันจะกินมันจะกินตลอดเลยกินกล้วยนะ เออ อืมเอามีความสุขกับการกินกล้วยมึงให้สำเร็จ โอ้ยเอาแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ <laughs>